สารอินทรีย์ปรับสภาพดินหรือสารอินทรีย์ปรับปรุงดิน
ครับ
นะ KING FARMER ผมกล้าเทียบกล้าพิสูจน์นะทั้งเอาไปพิสูจน์ในห้องแลบในการวิเคราะห์
ครับ
หรือพิสูจน์การใช้จริงในภาคสนาม
ครับ
นะครับว่าสารอินทรีย์ปรับสภาพดินซึ่งเราเรียกตอนนี้
ครับ
เป็นยังไงเรามีหลายสูตรส่วนหนึ่งนี่เรามีอินทรีย์วัตถุนะครับ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นอกนั้นจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์อะไรต่างๆครบเกือบครบถ้วนทำคุณภาพจริงๆคือเราไม่ผสมดิน การทำการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกพืชเนี่ย
ครับ
หัวใจสำคัญที่สุดคือเรื่องดินการทำไงให้ดินดีมันดินเนี่ยโดยปกติถ้าทำการเกษตรโดยใช้เคมีโดยใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงยาฆ่าเชื้อราอะไรพวกนี้ใช้อย่างต่อเนื่องนะโดยไม่ไปสนใจอย่างอื่นในเรื่องดินเนี่ยนะจะทำให้ดินเสื่อมสภาพทำให้ดินเป็นกรดจัดทำให้ดินแน่นระบายน้ำระบายอากาศไม่ดีผลผลิตจะต่ำไปเรื่อยๆอันนี้รู้กันทั่วโลกหัวใจสำคัญคือเรื่องดินทำยังไงให้ดินดีนะครับดินดีเนี่ยมันก็จะมีองค์ประกอบว่ามันต้องดีทางด้านกายภาพต้องให้ดินร่วนซุยดินจะต้องมีอินทรีย์วัตถุ
อา อินทรีย์วัตถุ
อินทรีย์วัตถุคืออะไรอินทรีย์วัตถุก็คือเศษซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยทับถมอยู่ในนั้นนะในดินนะ
ครับ ครับ
ดินที่มีคุณสมบัติทางเคมีนั่นหมายความว่าสภาพความเป็นกรดเป็นด่างหรือ pH ต้องเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชหรือต่อ พืชจะดูดเอาไปใช้ได้ต้องมี pH เฉลี่ยทั่วๆไปนะในทุกพืชนะ
ครับ
6.5 ถึง 6.8 นะครับจะดูดธาตุอาหารเกือบทุกตัว
ครับผม ครับ
ได้นะครับธาตุอาหารที่พืชต้องการนะทุกคนที่เรียนมาก็รู้มันมีอะไรมีเอาหลักๆมี16ตัว
ครับ
มีคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจน
ครับ
ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียม ซัลเฟอร์แมกนีเซียม
ครับ
ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองก็มี copper โบรอนโมลิบดีนัมคลอรีนเหล็กสังกะสีมังกานีสอันนี้ธาตุอาหารที่พืชต้องการ
ครับ ครับ
อันนี้คาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก
อา
ถ้าตราบใดที่พืชเข้าไปสีเขียวเนี่ยเขาสามารถปรุงอาหารเป็นแป้งส่งมาเลี้ยง
ครับ
ในต้นได้
อ๋อครับอา
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยธาตุอาหารอีก13ตัวตรงนี้มันอยู่ที่ไหนโดยปกติมันจะอยู่ในดิน
อา อืม
เป็นหลักแล้วก็อยู่ในอากาศไนโตรเจนอาจจะอยู่ในอากาศมีจุลินทรีย์
ครับ ครับ
จับไนโตรเจนตึงไนโตรเจนอากาศมาอะไรพวกนี้นะเพราะพวกนี้ต้องเรียนรู้
ครับ ครับ
คือหาจุลินทรีย์ที่สร้างน้ำย่อยไปย่อยเศษซากพืชซากสัตว์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าพืชและสัตว์เนี่ยมีองค์ประกอบเซลลูโลสลิกนินโปรตีน
ครับ ครับ ครับ
เฮมิเซลลูโลสผมก็หาจุลินทรีย์ที่ไปย่อย จุลินทรีย์สร้างน้ำย่อยเซลลูเลสย่อยเซลลูโลสลิกนินเนสย่อยลิกนินโปรตีเอสย่อยโปรตีนไลเปสย่อยไลปิดอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แล้วก็ระยะหลังๆก็มีจุลินทรีย์ย่อยฟอสเฟต
ครับ
นะทำให้ ฟอสฟอรัสที่มันใช้เร่งดอก
ครับ
ไอตัว ฟอสฟอรัสละลายน้ำได้มันจะสูงขึ้น
ครับ
นะผมมีจุลินทรีย์ที่ไปย่อยหินโพแทสเซียมเฟลสปาร์
ใช่เห็นมากับตาแล้วครับ <chuckles>
ทำให้ K เนี่ยมันสูงขึ้นมา
ครับ
คุณหนุ่ยเห็น
อะฮะ
มันจะเห็นว่าผมจะมีจุลินทรีย์ที่วิจัยมาหลากหลายคือผมพัฒนามาเรื่อยๆแต่หัวใจหลักของผมคือจุลินทรีย์ในช่วงโควิดอ่ะผมไปต่างประเทศไม่ได้ใช่ไหมได้อยู่ไทยมากขึ้นก็เกษตรกรเริ่มรู้ว่าเริ่มให้ผมไปช่วยมากขึ้น
ครับ ครับ
ไปพอปรากฏว่าช่วงโควิดนี่มันเกิด วิกฤตการณ์อีกอันหนึ่งซ้อนขึ้นมาคือสงครามรัสเซียกับยูเครน
ครับ
ซึ่งพอ สงครามที่เกิดขึ้นมาปัจจุบันยังไม่หยุดนะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าปุ๋ยเคมีมันขึ้นราคา
ขึ้นราคาสูงมากเลยครับขึ้นเป็นเท่าตัว
โอ้ยหลายเท่าตัวตันหนึ่งถ้าผมชอบพูดเป็นตันฮะ
ครับ อะฮะ
ตันหนึ่งมี 38,000 ถึง 40,000 ยังไม่บวกค่าขนส่งนะ
ใช่ครับตันหนึ่ง 3-4 30,000-40,000เลยใช่ครับอะฮะ
แพงมากแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยูเรียเป็นสูตรเสมอสูตร8 24 24หรือสูตรต่างขึ้นหมดเลยฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งตรงเนี้ย ผมเองก็ไปช่วยเกษตรกรในเรื่องผักปลูกผักพืชผักอินทรีย์แต่ก็ไปช่วยพวกที่แก้ปัญหาที่เขาทำ
ครับ
GAP แต่ก็เอาโรคไม่อยู่ก็ไปช่วยเขาอยู่นะ
ครับ
หลังจากนั้นผมก็เกษตรกร ก็สงสารนะผมก็ไปสอนเขาทำหมดเลย
ครับ ครับ
ไปสอนเขาทำเลย
ใช่จะ
ทำปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์
เห็นอาจารย์ ครับเห็น
อนินทรีย์นะ
ครับ
แต่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ผมสามารถทำว่าให้มันไนโตรเจนสูงหรือให้เทียบ NPK
ครับ
นะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมหรือว่าจะเป็นปุ๋ย high ฟอสฟอรัสเร่งดอก
ครับ
นะหรือปุ๋ย high K ผมสามารถที่จะทำได้หลายสูตร
ครับ
ก็ที่แรกก็ไปสอนเกษตรกร
ครับ
ก็ช่วยเขาก็ มันก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะ
ครับ
เราก็ทำในต่างประเทศอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ไม่คิดจะทำเมืองไทยเท่าไหร่
อา
ก็มาก็พูดกันแบบ ตรงไปตรงมาเลยแล้วเพิ่งมาเจอคุณหนุ่ยนี่แหละ
ครับอาจารย์
นี่มาเจอคุณหนุ่ยผมก็มาเห็นว่ามันที่โรงงานคุณหนุ่ยนี่ใหญ่นะเนี่ยมันมี วัตถุดิบเยอะ โดยเฉพาะไอ้ของเหลือใช้ในโรงงาน
อา
พวกขุยมะพร้าวพวกกาบมะพร้าวอะไรก็เยอะแล้วก็มีวัตถุดิบอื่นๆอีกนะ
อา ใช่ครับ
ที่ผมเห็นศักยภาพ
อะฮะ
ขี้ทุ่งขี้เถ้าอะไรก็หลายอย่างผมก็เลย
ครับ
ได้คุยเราก็เลยคุยกันบอกเอ๊ะอย่างนั้นเอาผมจะเอาจุลินทรีย์มาแล้วก็มาทำการย่อยวัตถุดิบ
ครับ ครับ
นะที่มีธาตุอาหารแตกต่างกันไป
ครับ
นะ ผมนักทำปุ๋ยอยู่แล้ว
ครับ
นะหลังจากนั้นผมก็ทำออกมา
อา
ทำออกมาปรากฏว่าตอนนี้เราก็จะมีเราก็เลยตั้งชื่อกันว่าปุ๋ย จริงๆก็ยังไม่ได้ปุ๋ยเพราะกำลังขึ้นทะเบียนนะขอโทษทีแต่ว่าตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเรียกไปก่อนนี่ว่า
ใช่ครับอา อะฮะ
ปัจจุบันเราเรียกว่าสารอินทรีย์ ปรับสภาพดินหรือสารอินทรีย์ปรับปรุงดิน
ครับ
นะ King Farmer
ครับ
King Farmer แล้วอันนี้ก็ สารอินทรีย์ปรับปรุงดิน King Farmer ก็พูดได้เต็มปากก็ถือว่า ถูกต้องนะฮะทำถูกต้องนะก็เป็นบริษัทอะไรถูกต้องนะฮะ
ถูกต้อง เป็นบริษัทถูกต้อง
ที่ทำตรงนี้ ผมบอก ที่ปรึกษากับคุณหนุ่ยว่าเราต้องการช่วยเหลือเกษตรกร
ครับ
ต้องการช่วยเหลือเกษตรกรนั่นคือหมายความว่าเมื่อผลิตออกมาแล้วเนี่ยได้ช่วยเกษตรกรนั่นก็คือเรื่องของราคาต้องยุติธรรมด้วย
ใช่ครับเป็นนโยบาย
นะแต่ของดี
เรื่องของราคายุติธรรมและเป็นของดี
เป็นของดีด้วยนะผมจะอธิบายว่ามันของเรา King Farmer ที่ผมทำมันดียังไง
ครับ
ผมกล้าเทียบ กล้าพิสูจน์นะ
ครับ
ทั้งเอาไปพิสูจน์ในห้องแลบ
ครับ
ในการวิเคราะห์
ครับ
หรือพิสูจน์การใช้จริงในภาคสนาม
ครับ
นะครับว่าปุ๋ย KING FARMER เราเป็นสารอินทรีย์ปรับสภาพดินซึ่งเราเรียกตอนนี้
ครับ
เป็นยังไงโดยสรุปก็คือในเรามีหลายสูตรยกตัวอย่างสูตรหนึ่งนะ
ครับ ครับ
สูตรหนึ่งนี่เรามีอินทรีย์วัตถุนี่ 40% 40 อินทรีย์วัตถุนะครับ
ครับ
40% นอกนั้นจะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมซัลเฟอร์อะไรต่างๆครบเกือบครบถ้วน
ใช่ครับ
นะเกือบครบถ้วนแล้ว pH นี่ออกมา ประมาณ โดยขึ้นที่ลงประมาณ7 นิดๆ
ครับ 7นิดๆนะฮะ
จะเป็นด่างนิดๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราเทียบกับ กฎหมายไทยนะกฎหมายไทยเขาบอกปุ๋ยถ้าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยถ้าขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต้องมีอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่
ครับ 20 20% เราสูงกว่า
20% ต้องไม่ต่ำกว่านะ ถ้าต่ำกว่า 20% คือปุ๋ยปลอมนะฮะแล้วเสร็จแล้วสมมุติว่า
ใช่ครับ
เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ที่เขามีอินทรีย์วัตถุ 20% เนี่ย
ครับ
ถ้าเขาใช้ปุ๋ยใช้สารอินทรีย์ปรับสภาพดิน KING FARMER สูตรหนึ่งเราเนี่ย
อะฮะ
ใช้สารอินทรีย์ปรับสภาพดินเนี่ย ครึ่งตัน
ครับ
ครึ่งตันเทียบกับ ปุ๋ยทั่วๆไปที่เขา มีอินทรีย์วัตถุแค่ 20% 1 ตันนะ 2 เท่าตัว2 เท่าตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ครับ
KING FARMER เนี่ยหรือว่าสารอินทรีย์ปรับสภาพดิน KING FARMER เนี่ยก็คือ จะมี อินทรีย์วัตถุสูงมากแล้วก็เมื่อมีอินทรีย์วัตถุสูงเนี่ยที่ผม ทำกันเนี่ยก็คือก็บอกคุณหนุ่ยว่าแล้วเราก็ ทำคุณภาพจริงๆคือเราไม่ผสมดินเพราะปุ๋ยอินทรีย์แท้จะมีน้ำหนักเบานะ
ครับ เบา
จะไม่หนักนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
ไม่หนักครับ
เราไม่ผสมดิน
ครับ
ก็ผมกล้าพูดเลยปุ๋ยอินทรีย์ในทั่วๆไปส่วนใหญ่จะผสมดินนะเป็นลักษณะนั้นเราไม่ผสมดิน
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็จะมีปุ๋ยอินทรีย์หลายสูตรนะครับ
ครับ
ก็มี ขอโทษจริงๆผมเรียกปุ๋ยอินทรีย์ก็กำลังอยู่ในระหว่างการขึ้นทะเบียนนะก็คงไม่ใช่ปัญหานะ
ครับผม ครับ
ก็ตอนนี้เราก็เรียกสารอินทรีย์ ปรับสภาพดินไปก่อน
ครับจริงๆกรมวิชาการเกษตรได้เข้ามาดูแล้วนะฮะแล้วก็กำลังช่วยผลักดันส่งเสริมให้เราขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้อง
ครับ ครับ ครับที่ผม formulate สูตรต่างๆตอนนี้สาร KING FARMER เนี่ยเรามีกี่สูตรครับคุณหนุ่ย
ตอนนี้มีอยู่5สูตรครับอาจารย์
5 สูตรมีสูตรอะไรบ้าง
ครับผม ก็สูตรหนึ่งนะครับก็คือเน้นตัวไนโตรเจนสูงนะครับก็ช่วยบำรุงต้นนะครับให้มีความงอกงามแข็งแรงดีผมยืนยันได้นะมะพร้าวผมตอนนี้เดี๋ยวให้น้องไปถ่ายภาพในสวนผมได้ใบดำมันเงางามในนี้ยืนยันได้ใช้จริง ใช้จริงแล้วก็ทำจริงนะครับพอเราทำเองใช้เองนะฮะแล้วก็สูตรที่2 ตัว P เนาะเน้นการออกดอกนะนี่ทำให้ผลผลิตของเราออกดอกเต็มต้นเลยฮะนี่ก็ไปถ่ายภาพได้นะฮะแล้วสูตรที่3คือเน้นตัว
เร่งดอก
K ฮะเรื่องของผลขนาดผลที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็รสชาติที่ดีนะครับแล้วก็สูตร4คือสูตรเสมอมีธาตุอาหารทั้ง NPK เสมอกันครับอาจารย์แล้วที่สำคัญสุดเรายังมีพัฒนาสูตรสุดท้ายอีกสูตรพรีเมียมที่เน้น นำไปใช้ใน
สนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟครับอาจารย์นะให้อาจารย์อธิบายนิดนึงเพราะว่าที่เราพัฒนาขึ้นมา5สูตรเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้ว <coughs> ปุ๋ยอินทรีย์ ที่ผมทำหลายสูตรออกมา หมายความว่าให้มีธาตุอาหารแตกต่างกันไป
ครับผม
ตามจังหวะการเจริญเติบโตของพืชแต่ละช่วง
ใช่ครับ
เทียบเคียงปุ๋ยเคมี
ใช่ใช่
เพราะในส่วนใหญ่ก็ทั่วโลกเลยนะก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักเนี่ยก็จะมีอยู่สูตรเดียวนะ
ฮะ ฮะ ครับ
แต่ว่าเรามีจุลินทรีย์เราก็ใช้จุลินทรีย์เนี่ย มาเป็นลูกเล่นแล้วก็วัตถุดิบอีก
อืม ใช่
มาเป็นลูกเล่นว่าวัตถุดิบตัวนี้ ฟอสฟอรัสสูง
ใช่ครับ
นะมีหรือว่า rock phosphate อย่างเงี้ยนะ
อ่า
เราก็เอาจุลินทรีย์ย่อย rock phosphate เข้าไปนะย่อยหลังจากย่อยแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ฟอสฟอรัสที่ละลายน้ำมันเพิ่มขึ้นเป็น 200-300 200 เท่า
ครับ
ก็เทียบเคียงเคมีเราจะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราก็สามารถเอาไปใช้เร่งดอกได้
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเรามีจุลินทรีย์ย่อยโพแทสเซียมหินโพแทสเซียมเฟลสปาร์หรือย่อยพวกขี้เถ้าถ่านพวกนี้นะทำให้
ครับ
เคมันสูงโพแทสเซียมมันสูงเพื่อจะ
ครับ
ทางเคมีเขาใช้เคนะ
ครับ
0050 060เอาไปเพิ่มผลผลิตนะครับ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าไอ้พวกนี้เราก็สามารถทำออกมาได้หลายสูตรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้โดยสรุปก็คือ
ครับ
KING FARMER สูตรหนึ่งเนี่ยอินทรีย์วัตถุสูง
ครับ
อย่างที่ผมบอกมาแล้วอินทรีย์วัตถุ
ครับ
40% ธาตุอาหารครบถ้วนเกือบครบถ้วนเลยนะครับแล้วไม่ผสมดินเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้มข้นมากตรงนี้สำหรับเร่งการเจริญเติบโต
ครับ ครับ ครับ
บูสต์การเจริญเติบโตช่วงการเตรียมดิน
ครับ
นะการเตรียมดินก่อนปลูกนะ ในไม่ว่าจะเป็นพืชผักพืชไร่หรือแม้กระทั่งการเตรียมหลุม
ครับ
ปลูกไอ้พวกพืชผักผลไม้อัตราการใช้อย่าไปใช้เยอะ
ครับ
นะเพราะว่ามันเข้มข้นนะ
ครับ
อย่างการเตรียมหลุมถ้าหลุมไม่ใหญ่มากหลุมละกิโลเดียวก็พอ
ครับ
คลุกเข้ากับดินไม่ใช่ลองกุ้งหลุม
คลุก คลุกเคล้าให้เข้ากับดิน
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อ่า
นะแล้วทำเป็นหลังเต่านี้เราถึงปลูกนะครับอันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะช่วยทั่วไปแต่นี้พอมาสูตร2เนี่ยสูตร2เนี่ยพืชมันเริ่มโตขึ้นมาปั๊บเนี่ยบางคนก็จะนิยมใช้
ครับ อืม ครับ
ถ้าไอ้พวกเคมีเขาจะนิยมใช้สูตรเสมอ
อ่าครับ
นะเขาให้เจริญเติบโตทุกส่วน
ทุกส่วนทั้ง
อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
เขาจะใช้สูตรเสมอเราผมก็เลยทำปุ๋ยอินทรีย์เทียบสูตรเสมอ
อ่าครับผม
NPK ขึ้นมานะสูตรเทียบสูตรเสมอเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมีการเอาไปใช้แล้วได้ผลแล้วนะครับไปใช้แล้วได้ผลแล้วล่ะ
อืม อ่า
แล้วก็มาอีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตร ช่วงที่โดยเฉพาะ พืช พืชผักผล
ครับ
เขาต้องการดอก
ครับ
นะไอ้ผักใบเขาไม่ต้องการไม่ต้องใช้นะหรือผลไม้หรือ
ฮะ ฮะ
เป็นทุเรียนหรือว่า เป็นมะพร้าวของคุณหนุ่ยอะไรเงี้ยไอ้ช่วงที่จะต้องสะสมตาดอก
ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
เราก็จะต้องใช้ ปุ๋ยที่มีฟอสฟอรัสสูงหน่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ก็เอาตัวนี้ไปใช้
ครับ
นะซึ่งตรงนี้ ก็ได้ผลเหมือนกันได้ผลจริงๆนะ
ยืนยันเนี่ยทุกปัจจุบันผมใช้ ทุกสูตรเลย
ครับ ก็ม
หมุนเวียนสลับกัน
ีเกษตรกรที่เขาปลูกพืชบางตัวแล้ว มันไม่เคยออกดอกนะเขาปลูกที่บ้านก็จะเป็นชมพู่ก็มีเป็นตะลิงปิงเป็นอะไรเงี้ย
ฮะ อ่า
เขาเอาปุ๋ย ไฮพีว่างั้นเถอะ
ครับ
นะปุ๋ยเอา KING FARMER ไฮพีไปใช้ปรากฏว่า
ฮะ
ตอนนี้ออกดอกไม่หยุด
ออกดอกอย่างดีเลยฮะ
<laughs> ก็ไม่หยุด นะนี่เป็น สูตรไฮพีแล้วก็จะมี KING FARMER สูตรไฮเค
ครับ
KING FARMER สูตรไฮเคเนี่ยก็เทียบกับเคมีพวก0050 0060ได้เลยเพราะตอนนี้เราทำงาน
ครับ
เราทำปุ๋ยเนี่ยเราไม่ได้ทำหมักมั่วเราจะมีเครื่องมือทดสอบ วัด
ใช่ค่าต่าง
ณที่โรงงานผลิตเนี่ย
ๆครับ
เราจะวัดตลอดเลยว่ามีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะปรับยังไงเราจะปรับทุกครั้งออกมา
ครับ ครับ
คุณภาพเสมอครับ
ฮะ
นะที่คุณหนุ่ยทำออกมานะ
ใช่ครับ
คุณภาพเสมอมากเพราะฉะนั้นตรงนี้
ทำภายใต้การควบคุมกำหนดของอาจารย์ตลอดเลยครับ
ครับ แล้วก็ สวน ทุเรียน200ไร่ที่ไปทำ
ครับ
ปรากฏว่าเขา ใช้เคไปต้นละ5โลนะ
ครับ
ซึ่งทุเรียนอายุ20ปี5โลนี่ถือว่า
ไม่เยอะ
ปกตินะ
นะไม่เยอะ
ปรากฏว่า ทุเรียนมันผลมันใหญ่มาก
อ่า
มันไป7โล8โล9โล10ไปนู่นเลย
ครับ
จนคุณโต้งบอกปีหน้าเดี๋ยวอ้วนน่าจะต้องลดปริมาณแล้ว
<laughs> แล้ว
ต้องลดปริมาณแล้วมันใหญ่ไม่หยุดนะ
ที่สำคัญ ที่สำคัญต้องบอกว่าทุเรียนคุณโต้งนะฮะอ่าอร่อยครับ
ฮะ ฮะ อร่อยอร่อย
อร่อยฮะเนื้อนี่หอมหวานมันมากเลยฮะเป็นอร่อยเป็นทุเรียนที่กินแล้วน่าประทับใจมากนี่คือผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ ครับ
KING FARMER ตลอดเลย
มันจะเห็นว่าเราจะมี King Farmer สูตรไนโตรเจนสูง King Farmer สูตรฟอสฟอรัสสูงเร่งดอก King Farmer สูตรโพแทสเซียมสูงเพิ่มผลผลิตแล้วก็ King Farmer สูตร การเจริญเติบโตทั่วไปคือสูตร NPK
ครับ
นะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยผมทำสูตรพรีเมียมนะสูตรพรีเมียมเนี่ย
ครับ
สูตรพรีเมียมเนี่ย จะเป็น จะความค่อนข้างละเอียดหน่อยเพราะว่า
ครับ
จะไปใช้สูตรเนี่ยจะไปใช้ในสนามกอล์ฟนะ
อืม
ในสนามกอล์ฟแล้วก็เอาไปใช้แล้วนะ
เห็นอาจารย์เอาไปทดลองใช้ในสนามกอล์ฟเนี่ย หญ้าเขียวงามเลย
หญ้าจะเขียวงาม
งาม
แล้วก็ดินจะปรับตัวขึ้นมาโดยที่ผมเพราะเราจะทำออกมาเป็นด่างนิดนึงดิน
ครับ
ผมไป ไปตอนนี้ไปทดสอบทำเนี่ยในสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะก็
ครับ
ดินเป็นกรดจัดมากแล้วเอาตัวพรีเมียมเนี่ยไปใช้
ฮะ ครับ
พอหว่านไปปุ๊บเนี่ยก็เขาจะมีไอ้ตัวขวาดพอขวาดปั๊บเนี่ยมันก็จะตกลงอยู่ใต้สนามหญ้าเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็เขารดน้ำรดอะไรเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันนี้จาก pH 2.3 เนี่ยผมไปวัดมาทำมาหลายเดือน 4-3 เดือนแล้วปรากฏว่า
3 เดือนแล้วนะฮะ
pH ขึ้นมา 6 6.5 หมดเลย
อ๋อ pH กลับมาดีแล้วหญ้ากลับมางามแล้ว
นะแล้วหญ้างามมาก นะ แล้วตัวพรีเมียมเกรดเนี่ย ก็จะมีการเอาไปใช้ใน ตามบ้านก็เริ่มที่จะขอผมไปแล้วก็พวกที่ทำรีสอร์ทพวกอะไรพวกนี้แล้วก็จะเอาไปใช้
ครับ ครับ ครับ
นะนี่ก็เป็น premium grade เลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เรื่องธาตุอาหารไม่ต้องพูดถึงนะในปุ๋ย
ฮะ
ทุกสูตรเนี่ยเราจะมีจุลินทรีย์แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
นะในแต่ละสูตรนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของ
ครับ
King Farmer นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คืออันเนี้ยผม ทาง King Farmer เนี่ย
ครับ
เราผลิตขึ้นมาด้วยความสุข
ครับ
นะแล้วก็คือไม่เครียด
ไม่เครียดนะไม่มีความเครียดใดๆเลย
แบบมีความสุข
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นก็คือพูดง่ายว่า เราต้องการที่จะช่วยเหลือมุ่งช่วยเหลือเป็นหลักนะครับช่วยเหลือเกษตรกรเป็นหลัก
ใช่ครับ ครับ
ในการลดต้นทุนการผลิต
ฮะ
นะครับ ขอฝาก เกษตรกรทุกท่านนะครับว่า King Farmer เราทำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับ
ฮะ
ก็ยังมี จริงๆแล้วอย่าง ปุ๋ยเอ King Farmer เราเนี่ยเรามีขนาดบรรจุ อยู่กี่ขนาดคุณหน่อย
ตอนนี้ในปัจจุบันเรามีขนาด ที่ใช้
เรียกกระสอบใหญ่นี่กี่
กระสอบใหญ่ 40 กิโลกรัม
40 กิโลเพราะไม่ผสมดิน
ซึ่งใช้ ความให้เป็นนี้ตอนนี้เราใช้เหมือนกระสอบมาตรฐานทั่วไป ในสวนในไร่ในฟาร์มอะไรเงี้ยต่อไปเราจะทำขนาดเล็กออกมานะครับเป็นขนาด
ครับ
5 กิโลกรัม
ครับ
ซึ่งเหมาะกับการใช้ตามบ้านที่พักอาศัยซึ่งมีความสะดวกในการที่ถือในการขนส่งในการอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ถ้าใครปลูกผักต้นไม้ในบ้านเนี่ยสนใจก็ยินดีนะครับได้ลองใช้ของดีของเราดูนะครับ
คืออีกอันหนึ่งที่ลืมบอกพวกเราไปก็คือ พวก เรื่อง King Farmer เนี่ยนะฮะทุกสูตรเนี่ย
ครับ ครับ
เรากำลังจะ รับรอง
ครับ
เป็นปัจจัยการผลิต
ครับ
ของพืชอินทรีย์
ครับ
นะในนาม Earth Safe Power Y SC นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็กลุ่มที่ปลูกพืชอินทรีย์เอาไปใช้ได้
ดีเลยครับดีมากเลยครับอาจารย์
นะครับ แล้วก็แถมอีกนะครับนั่นก็คือปัจจัยการผลิต
ครับ
ของผมทุกตัว
ครับ
ซึ่งให้สมาชิกใช้นี่แหละ
ครับ
ก็กำลังจะได้รับการรับรอง กำลังจะรับรองเป็นปัจจัยการผลิต ของการผลิตพืชอินทรีย์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าเกษตรกรสนใจก็สมัครเป็นสมาชิก นะครับได้สำหรับปัจจัยการผลิตนะครับ
นะครับ
แล้วก็เรื่องปุ๋ยอินทรีย์ก็สามารถที่จะ ถ้าต้องการอะไรก็ติดต่อมาที่
มาสั่งซื้อได้ที่
ที่
Line at King
จะมี LINE แอด
มี Line แอดชื่อว่า King Farmer Land นะครับ อันนี้สามารถ แอดเข้ามาแล้วก็สอบถามมีแอดมินคอยดูแลให้นะครับ
ครับ
ไม่ยากครับ @kingfarmerland
อ๋อแอค King Farmer Land โอเคมากโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้ได้นำสาระดีๆฮะมาแบ่งปันกันครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับ ครับ